สวยมากจ้ามะพร้าว โอ้โห เท่บ่ข่อย ปอกบักพร้าวได้เสยแล้ว สิซีมน้ำบักพร้าวได้บัดตาที่นี่ เนื้อกำลังดีเลยจ้ะ เนื้อกำลังดี นี่มันหนาโพดเนาะเนื้อ หนาบ่ บ่หนาดอก จึ๊บ เอเอาลงบ่ได้เองแหละ สวัสดีจ้า สิมาปอกบักพร้าว เพราะว่ามีความรู้สึกว่าอยากได้เปลือกมันไว้ อยากได้ผิวเนี่ย ไว้ถ้าใส่ต้นไม้ เลยมาทำการเลาะ <laughs> ก่อนจะกินนะจ๊ะ มะพร้าวน้ำหอมว่าซั่นนะ มีดจากเมืองไทยเด้นี่ เพราะว่ามีดคมมันคมแฮงนะจ๊ะ มีดไอ้คมแฮง เอามาสิย่างบ่นี่ <laughs> หน่วยบักพร้าวมันน้อยลงน้อยลง พี่น้อง เออ เห็นแล้ว เห็นกะลาแล้ว โอ้ย ก็อุตส่าห์อยากได้เปลือกบักพร้าว เอาไปใส่ต้นไม้จ้ะ นั่น <laughs> มะพร้าว มะพร้าว เจ้าของสวนมาเองเด้อนี่ เพราะอยู่สวนยายน่ะมีบักพร้าวอยู่สองต้น เจ้าของสวน เว้าเล่น <laughs> เพราะว่าเองมีความรู้สึกอยากได้อันนี้มันไว้ นั่น คือบ่บัดนี้ นั่น เห็นหน่วยบักพร้าวแล้ว <laughs> อันนี้อันเพิ่นว่าอันเปลือกบักพร้าวมีประโยชน์เนาะจ้า อันเนี้ยป้องกันโคโรนาได้เด้อนี่กินเลยว่าซั่นว่าบ่แม่นเว้าเล่น เว้าเล่นเว้าเล่นม่วนๆสิไว้ใส่ต้นไม้จ้า สิใส่ต้นไม้บัดนี้ สิมาเฉาะบักพร้าวเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด อิมพอร์ตจากไทยแลนด์เด้อนี่ หาแนวใส่ก่อน เสียวนะจ๊ะเนาะ ใส่หยังล่ะ ใส่ถ้วยเอา เพื่อน้ำมันย่อย เราจะได้ไม่มีการสูญเสีย สิได้บ่ <laughs> สันเด้อจ้า บ่ได้เอาทางคม เอาทางสัน นั่น กระเด็นใส่ตาข่อยซะ แล้วก็หมุนบักพร้าวไปเรื่อยๆ คืออยู่ นั่น เพราะมันเป็นมีดอิโต้เนาะจ้ะ ว้าว ข่อยคือเฮ็ดเป็น มาดูการปอกมะพร้าว ป๊าด นั่นน่ะ ไม่มีน้ำย้อยเลย ไม่มีน้ำย้อยเลย เดี๋ยวเด้อ คลิปปอกมะพร้าว แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง สิเอาหลอดมาซิม ว้าย เบิ่งแน่จ้า เบิ่ง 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 มาเบิ่งนำกัน สวยมากจ้ามะพร้าว โอ้โห เท่บ่ข่อย ปอกบักพร้าวได้เสยแล้ว สิซิมน้ำบักพร้าวได้บัดตาที่นี่ เนื้อกำลังดีเลยจ้ะ เนื้อกำลังดี นี่มันหนาโพดเนาะเนื้อ หนาบ่ บ่หนาดอก จึ๊บ เอ เอาลงบ่ได้เองแหละ เอาปลายมีดซะ เนื้อบ่หนาจ้ะ เนื้อพอดี เนื้อพอดีเนาะจ้ะเนาะ นั่น โอ้ย ซิมก่อนเด้อพี่น้อง มา บักพร้าว โอ้ย หวาน มันมีฮูหนึ่ง อ่ะ หวานอยู่จ้า หวาน แต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่ <laughs> มันมีฮูหนึ่งฮูน้อย คอนเฟิร์มแซ่บจ้ะ เนี่ย เนื้อบักพร้าวโอเคอยู่เนาะ เห็นบ่ สำหรับเฮ็ดขนมเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย เสร็จโจรจ้ะ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามจ้า สวัสดีจ้า